สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนะฮะ แปดเม็ดเดียวรัวๆนะได้ไปได้สองเด้งที่ฮานอยปกตินะครับ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับนักลงทุนทั้งหลายนะฮะบอกได้เลยว่าเม็ดเดียวเราค่อนข้างที่จะเดินได้สวยเลย เพราะว่าการคิดวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ อาจารย์ค่อนข้างที่จะเคี่ยวเข็นมากๆนะครับ รวมไปถึงรัฐบาลที่หลายๆคนรอคอยอยู่ บอกได้เลยว่าอาจารย์กำลังรวบรวมสถิติแล้วก็สูตรแบบ มาปรับปรุงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นปีใหม่แล้วนะครับ เราจะต้องปรับสูตรเข้าตามทางของรัฐบาลให้ได้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามอาจารย์นะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับ ถ้าใครสนใจเข้าไลน์กลุ่ม VIP นะฮะตอนนี้ก็ยังบอกได้เลยว่ายังมีหลายอีกหลายที่นั่งอยู่ที่ยังว่างนะครับ ก็สามารถแอดมาได้เลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู ตองเก้านะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เราจะมีแนวทางไม่ว่าจะเป็นฮานอยปกติรวมไปถึงฮานอย VIP นะฮะว่า จะมีแนวทางอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับนักลงทุนก็มาช่วยกันคิดวิเคราะห์แล้วก็ฟังไปตามที่อาจารย์พูด แล้วก็วิเคราะห์ตามในเบื้องต้นก็ได้ครับเผื่อเป็นแนวทางแล้วก็ไปตรงใจกับของ แนวทางตัวเองเนาะนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับฮานอยปกติเอ่อ ก่อนที่เราจะไปดูทั้งฮานอยปกติฮานอยพิเศษรวมไปถึงฮานอย VIP นะครับ เราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับฮานอยวีเอ่อฮานอยพิเศษนะครับ ออก สองศูนย์สี่ห้าห้า นะครับ เมื่อวานนะสามตัวออก สองศูนย์สี่ ล่างออก ห้าห้า นะครับฮานอยปกติ เจ็ดศูนย์แปดหกแปด นะครับ ก็มาได้ สอง เด้งตรงนี้นะครับ แปด เม็ดเดียว นักลงทุนก็น่าจะหยุดได้แล้วแหละนะครับ ถ้าเด้งแล้วนะครับฮานอย VIP นะครับ ศูนย์ศูนย์สองหกหนึ่ง มันมีสัญญาณหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างบอกว่าให้ระวังเบิ้ลอาจารย์บอกแล้วว่า ถ้ามันไม่มาก่อนมันก็อาจจะมาหลังหน้าลากยาวๆได้เลยเบิ้ลนี้ลากได้ตลอดเลยสำหรับฮานอยนะครับ เอาเป็นว่าฮานอยเนี่ยมันชอบลากเบิ้ลมานะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันเลยนะครับว่าวันนี้มีแนวทางอะไรบ้างแล้วก็เม็ดเดียวเราจะไปต่อยังไงนะครับ อืม นี่นะ นะครับ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ลืมเขียนให้นะครับ สูตรข้าวต้มมัดเหมือนเดิมนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับ อาจารย์ให้เด่นสี่รองเก้านะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นหกรองเจ็ดฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่นสามรองแปดนะครับ ชุดวินก็จะเป็นสี่ เก้า หก เจ็ด สาม แปดตามนี้เลยนะครับ อืม ชัดเจนเนาะนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเม็ดเดียวนะครับ ถ้าเราคิดวิเคราะห์ตัวเลขที่มันกำลังเดินอยู่นะครับ มันมีโอกาสที่จะมานะครับ มันมีโอกาสที่จะมาถ้าตามที่อาจารย์มองนะครับ พรุ่งนี้เก้าจะวันนี้นะครับ เก้าจะเป็นตัวนำนะครับเก้าจะเป็นตัวชักจูงนะครับก็ล่าได้เลยนะครับสายวิ่งสายมินิมาราธอนรู้ดีว่าควรทำยังไงแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นชั้นบนชั้นล่างได้เลยนะครับ เก้าเม็ดเดียวนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็ขออวยพรให้นักลงทุนเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับก็ลงทุนอย่างมีสติแล้วก็รอบคอบคิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ